ยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวาปะปาเทถามังพันเตอนุกัมปังอุปาดายะ ตาติยัมปิอหังพันเตปะปัจจังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิกเหตวา
ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน มุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญค่าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเร